วันนี้นะครับจะมารีวิวประสบการณ์เรียนเลคเชอร์นะฮะด้วยการจดใส่มือถือเครื่องนี้นะฮะ iPhone สิบสาม mini นะฮะซึ่งอันนี้มันเกิดขึ้นเมื่อเอ่อนานมาแล้วแหละแต่แต่ผมเพิ่งนึกได้ก็เลยมาทำคอนเทนต์แล้วกันนะครับ โดยแอปที่ผมใช้เรียนเนี่ยก็คือแอปไฟล์ใน iPhone นั่นเองนะฮะ อ่าวิชาที่จะมาให้ดูนะครับคือวิชา แคลคูลัสหนึ่งสำหรับวิศวกรนะครับ โดยสาเหตุที่ผมนั้นเลือกที่จะ <coughs> เอ่อจดในมือถือเนี่ยเพราะว่าอาจารย์ ท่านนั้นเนี่ยไม่ได้ให้เอกสารมานะฮะผมก็เลยจดเองเลยนะครับนะ บางคนก็จดใน iPad นะฮะบางคนก็จดในแท็บเล็ตบางคนก็ จดในกระดาษนะครับตอนแรกผมก็กะว่าจะจดในกระดาษนะฮะแต่ว่า จดในนี้ดีกว่านะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันสะดวกกว่านะครับเช่นการ เอ่อเคลื่อนย้ายตัวอักษรนะฮะ สามารถเคลื่อนย้ายไปมาได้เลยนะฮะ ผมก็ทำแบบนี้ในวิชาอื่นๆด้วยนะครับเช่นวิศวกรรมวัสดุนะฮะ เพราะว่ามันก็สะดวกดีนะฮะ ฮะเครื่องมือเนี่ยก็ใช้ได้นะครับเช่นปากกาหัวเล็กนะฮะ สามารถเขียนตัวหนังสือที่มันละเอียดละเอียดหน่อยนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ใช้หัวใหญ่นะฮะ หัวเล็กนี่มาทีหลังนะฮะแล้วก็บางทีก็มีการไฮไลท์บ้างนะฮะ ฮะก็บางทีก็ลบบ้างนะฮะ ลบแบบ วัตถุทั้งหมดเลยนะฮะ นะ แล้วก็อันนี้ใช้วงนะฮะ ใช้วงแล้วก็ใช้เลื่อนนะฮะเลื่อนไปมานะครับนะสะดวกดีนะฮะแล้วก็อันนี้ไม้บรรทัด ใช้ขีดเส้นอันนี้ไม่ได้ใช้เลยนะฮะ อันนี้ดินสอสีนี่ใช้บ้างนะฮะ อันนี้สีเทียนนี่โอ้โหไม่ได้ใช้เลยนะฮะ เออแล้วก็ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้เลยนะฮะ ปากกาอันนี้นะฮะแล้วก็อันนี้คือเอ่อ พู่กันมั้งก็ไม่ได้ใช้เลยนะฮะตัวสีก็เปลี่ยนได้นะฮะ ตรงนี้นะฮะ จากประสบการณ์ใช้ของผมเนี่ยบางครั้งข้อเสียก็มีนะครับนั่นก็คือบางครั้งเนี่ย แอปมัน crash นะครับคือจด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 ไปอยู่เนี่ยนะ จู่ๆมันก็ crash เนี่ยแล้วก็สิ่งที่ผมจดไว้เนี่ยก็หายไปเลยนะฮะ ซึ่ง ก็ต้องเซฟก่อนที่มันจะหายไปซึ่งไม่รู้จะตอนไหนนะครับซึ่งวิธีการเซฟเนี่ยก็คือการ เสร็จสิ้นนะฮะ หรือไม่ก็เวลาเราจดเนี่ยมันก็จะมีเครื่องมือแบบนี้นะครับแล้วกดตรงมุมขวามุมขวาบนรูปปากกานะฮะก็จะเป็นการหยุดจดนะครับแล้วมันก็จะเป็นการเซฟนะครับ ส่วนตัวผมนะครับสำหรับแอปนี้แล้วผมว่าเป็น เอ่อสามารถใช้ในการจดโน้ตในเอกสาร pdf ที่ดีนะฮะแต่ว่าจะดีกว่านะถ้าใช้แอปอื่นนะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่าแอป อื่นๆอย่างเช่น GoodNotes Notability มีการ crash หรือเปล่านะครับ แต่ว่าแอปไฟล์เนี่ยถ้าจดเยอะๆก็มีการ crash ได้เหมือนกันนะครับนะ เอาจริงๆแล้วนะครับ ผมก็จดในมือถือมากกว่านี้อีกนะครับ แล้วก็ผมก็จดในกระดาษด้วยนะครับ ถ้า อาจารย์เขามีหนังสือขายหรือว่า มีเอกสารให้มานะฮะ เอาเป็นว่าผมขอให้ดูเพียงเท่านี้นะครับนะ แล้วก็ สวัสดีครับ